บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน KSME Card ให้คุณเริ่มต้นธุรกิจและทุกก้าวย่างได้อย่างมั่นคง เรื่องสมุนไพรไว้ใจหมอเสง
ใจ ก็เจ็บเองทุกที หัวใจที่มีมันเจ็บจนทนไม่ไหวเกลียดคนหลายใจ ทำไมยังต้องเจอ เชื่อเธอทุกที ก็มีตาผิดหวังทุ่มเทหัวใจ สุดแรงที่มี สุดท้ายก็ต้องโดนทิ้ง สุดท้ายก็ลืมตัวเพลอใจ อีกแล้วเจ็บช้ำซ้ำกี่ครั้งก็ไม่จำ แค่เธอทำดี หัวใจ ก็อ่อนไหว คิดว่าเธอนั้นรักกันจริง มันก็เรื่องเดิมๆที่เจอมาซ้ำๆมาทำให้รักแล้วก็ทิ้งไป ไว้ ใจ ก็เจ็บเองทุกที หัวใจที่มีมันเจ็บจนทนไม่ไหวเกลียดคนหลายใจ ทำไมยังต้องเจอ เชื่อเธอทุกที ก็มีตาผิดหวังทุ่มเทหัวใจ สุดแรงที่มี สุดท้ายก็ต้องโดนทิ้ง เกลียดอะไรทำไมต้องเจออย่างนั้น เกลียดคนหลายใจ ทำไมยังต้องเจอ เชื่อเธอทุกที ก็มีตาผิดหวังทุ่มเทหัวใจ สุดแรงที่มี สุดท้ายก็ต้องโดนทิ้ง เกลียดอะไรทำไมต้องเจออย่างนั้น
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ
สุดยอดอลังการเช่นเดิมครับผมบอลบาสจากบางแก้วนะฮะ
ค่ะมา
ครับผม
โอ้โหมาเต็ม10 ล้อจอดหน้าสตูช่อง 5ผมก็เอ๊ะมาทำไม
มาทำอะไรอ่ะ
มาขนเครื่องดนตรีลง
ครับ
ฮะกลับมาอีกแล้ว
แล้วคือสองคนนั่งตุกๆมาเพราะว่าขนเครื่องไป10
ครับผม
ล้อ
10 ล้อเต็ม
นั่งมอเตอร์ไซค์มาครับ
ครับ
วิ่ง
เอาล่ะเพลงเมื่อกี้แบบพร้อมมากๆชื่อเพลงว่า
คุณเนี่ย
เกลียดคนหลายใจครับ
หันไปทางนู้นเลยค่ะ
เขาเพลงนี้เขาผู้ชายมอบให้ผู้หญิงเต็มเต็มเต็มเลยจะบอกให้
ไม่ใช่พี่เพลงนี้ผมมาตั้งใจแต่งให้เปรียบเสมือนตัวเองเป็นผู้หญิง
เอาเหรอ
เพลงนี้มอบให้กับผู้หญิง
อ่าฮะ
เปรียบว่าตัวเองเป็นผู้หญิงมอบให้ผู้ชายอะไรเงี้ยใช่
ก็ผู้หญิงส่วนใหญ่ไม่ค่อยหลายใจหรอก
ครับ
โอ้โห
อยากให้เป็น ใน MV ก็จะเป็นเกี่ยวกับอุทาหรณ์ของความรักที่แบบไม่มีสติ
อืม
ใช่ครับ
ยังไงไม่มีสติอ่ะ
คือความรักเนี่ยมันใช้ความรู้สึกอย่างเดียวไม่ได้ครับมันต้องใช้สติด้วย
ค่ะ
อือหือ
ใน MV เนี่ย
นี่
คือถ้าเกิดว่ารักกันแล้วก็ชักพาไปทางที่ดีมันก็ดีแ
ครับ
ใช่ครับ
ต่ถ้าเกิดรักกันแล้วชักพาไปทางที่ดีมันก็อาจจะทำให้คนที่มีอนาคตหมดอนาคต
ถูกต้องโดยเฉพาะวัยรุ่น
ใช่ ใช่ครับ
ผมว่าวัยรุ่นเป็นวัยที่ความรักรุนแรงมากนะ
ใช
ครับใช่ครับ
่
ที่เห็นใน
เราให้ความรักที่หนึ่งจนลืมคนรอบข้างบางที
ถูกต้อง
ครับ
ถูกต้องครับ
แล้วบางทีก็ลืมความสำคัญลืมความเป็นตัวตนของคนอื่นเขาเ
ก็ต้อง
ครับ
ค่ะ
อาใจตัวเองมากเกินไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
MV นี่ถ่ายไปเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
ร้องไห้ทั้งเรื่องเลยใช่ไหม
ใช่ครับดราม่านิดนึงครับ
ต้องให้ทั้งเรื่องอะ
ทำไมมันดราม่าขนาดนั้น
ไม่มี ครับ
ดราม่าคือเป็นเพราะที่แบบ ดูแล้วสะเทือนใจ
ตอนสุดท้าย
สะเทือนใจครับ
อย่างนี้เหรอ
เป็นไงตอนจบเป็นไงนะ
เฮ้ย
ไม่จริงๆไม่เขาบอกตอนจบถึงขนาดฆ่าตัวตายด้วยเหรอ
ไปดู
บ่าวครับนางเอกเป็น
ไม่ได้ฆ่าตัวตายครับ
ทำอะไรนะ
นางเอกเป็นบ้าครับ
นางเอกเป็นบ้าครับเป็นบ้าครับเจอ
อ๋อเป็นบ้า
อ๋อ
เรื่องร้ายๆในชีวิตเยอะมากเลยครับ
อืม
จริงๆใน MV ก็คือ นางเอกเนี่ยเขาเป็นคนเรียนดีแล้วก็มีแฟนแล้วก็เหมือนชีวิตพลิกผันไปเรื่อยๆไปเป็น
ฮะ
แฟนไม่ดี
ผู้หญิงกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยจนสุดท้ายตัวเองเป็นบ้าเลยครับ
อืม อืมนี่ก็คือชีวิตเปลี่ยนเพราะผู้ชายคนหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
นี่เนี่ยกลายเป็นบ้าแล้ว
เป็นบ้าแล้วก็เป็นบ้าแต่ว่าผู้ชายก็ไม่เคยได้ผ่านเข้ามาเลยนะ
ไม่มาเท่าไหร่บ้าเพราะตัวเอง
เป็นบ้าเพราะรออยู่รออยู่เอาล่ะแนะนำสมาชิกในวงหน่อย
ครับ
ซิงเกิลที่ 2
บางแก้ว
ครับซิงเกิลที่
แล้วเนาะ
ซิงเกิลสองครับ
สองแล้วครับ
แล้วซิงเกิลที่ 3 และต่อไปจะเป็น
สมาชิกมีใครบ้าง
มีครับมีครับก็เดี๋ยวเร็วๆนี้จะถ่าย
ยังไง
MV ตัวที่3แล้วครับ
ฮะ
แนะนำสมาชิก
แนะนำหน่อยไหม
มาเชีย
แนะนำสมาชิกอันนี้
สมาชิกหน่อยไหม
บอยครับบอยมือกลองครับ
มือกลองนะครับบอยครับ ครับ
สวัสดีครับอ้าวชื่อเหมือนกันเลย
สวัสดีค่ะ ใช่
บาสบอลบอยอัน
ครับ
ฮะ
นี้นิวนะครับเป็นน้องชายแท้ๆนะครับ
ค่ะ
นี่ไง
ทำไม
นี่มาจาก
มา
ถึงเป็น
ญี่ปุ่น
เต็ม
นิวต้องเป็น
มาจากญี่ปุ่น
มาจากญี่ปุ่น
นิว
มาจากญี่ปุ่นมาจากญี่ปุ่นเนี่ยมาจากญี่ปุ่น
ใช่ไหมฮะ นี่ไง
อันนี้บาสนะครับ
เป็นอะไรกับโยชิกิครับผม
วันนี้
เขาเป็นสไตล์ของเขา
ค้นพบตัวเองครับ เขาค้นพบตัวเองเขาเป็นต้องเป็นญี่ปุ่น
แล้วก็
แล้วก็บอลครับ
บาสบอลนั่นเองนะฮะ
อันนี้บาสและนี่บอลนะครับ
สวัสดีครับพี่บอล
สวัสดีครับพี่บาสครับ
ไม่เคยเจอกันเหรอครับผม
ผมปกติไปไหนจะไหว้กันเองฮะ
ครับ
ครับ
ช่วงนี้เป็นไงงานโชว์ตัวหรือว่า
ค่ะ
ก็เล่นคอนดีครับมีโอกาสได้ไปเล่นคอนเสิร์ตในหลายๆที่ครับดีใจที่แบบเพื่อนๆยังจำเราได้ยังร้องเพลงเราได้ครับ
feedback นี่ครับ กี่ปีแล้วจริงๆแล้ว
หลายปีนี้เข้าปีที่11แล้วนะฮะบางแก้ว
ปีนี้จะ 11ปีแล้วครับ
เร็วมากนะ
จะครบ 11 ปีแล้ว
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
17ครับ
17
17 ปี
ไม่แต่ว่าคุณโตมันก็ไม่เปลี่ยนเท่าไหร่เนาะยังเหมือนเดิมเลย
ไม่เปลี่ยนจริงๆแล้วจะเป็นอีก2คนที่เข้าประเด็น SMS เราเลยนะฮะว่าตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยหน้าไม่เปลี่ยนเลยนะ
ก็อย่างที่ผมบอกพี่เราหน้าแก่แต่เด็กพอเราโตมาเราก็หน้าเหมือนเดิม
ใช่
ว้าย
เลยดูไม่เปลี่ยนตลอดเวลา
ใช่ครับ
มีอีกหนึ่งสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากเพราะว่า รู้สึกพวกคุณเนี่ยได้แต่งเพลงเพื่อให้กำลังใจทหารสามใจชายแดนภาค
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ใต้ด้วย
ชื่อเพลงว่า
รวมไทยเป็นหนึ่งครับ
รวมไทยเป็นหนึ่งครับ
รวมไทยเป็นหนึ่ง
ใช่ครับ
อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เราแบบแต่งเพลงแบบเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ดีกว่า
คือเราเห็นความวุ่นวายที่มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี 47 เรารู้สึกว่ามันก็แนวโน้มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ก็ไม่หยุดสักทีนะ
ก็ไม่หยุดยุติสักทีแล้วเรารู้สึกว่าหน้าที่เราก็คือนักร้องนักแต่งเพลงเราก็อยากจะถ่ายทอดในสิ่งหนึ่งที่เราทำได้ดี
ฮะ
ในความคิดเรานะฮะ
ครับ
เราเลยคิดว่าเราจะแต่งสักเพลงที่เป็นเหมือนของขวัญปีใหม่ให้กับพี่ๆทหารส่งกำลังใจไปให้
อืม อืม
จะบอกว่าที่เรานอนหลับฝันดีกันทุกวันเนี่ยเพราะว่ามีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยปกป้องประเทศเราอยู่
ใช่ไอ้ตรงจุดนี้เนี่ย ต้องยอมรับจริงๆเลยใช่ฮะ
ต้องห้ามลืมเลยนะ ว่าคนที่อยู่ตรงนั้นเสียสละ
ขอสักท่อนหนึ่งนิดนึงได้ไหมช่วงฮุก
ได้ครับลองฟัง
นี่ไง เพลงนี้คือ
รวมไทยเป็นหนึ่งครับ
รวมไทยเป็นหนึ่งครับ
รวมไทยเป็นหนึ่งจริงๆความรักความสามัคคีเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะ
รวมไทยเป็นหนึ่ง ไปหาฟัง ถูกต้องถูกต้องฮะแล้วติดตามได้ยังไงฮะ YouTube
YouTube ก็มีครับ
YouTube ตอนนี้ YouTube ก็มีแล้วครับ
ตอนนี้มีแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
MV ดู YouTube ได้ยัง
ยังไม่มี MV ครับยังไม่ทำ
จะมีเป็นน้องๆลำดับภาพมา
ใช่ครับ
อ๋อ
ต่อกันครับ
เราจะได้ดู MV กันเมื่อไหร่ยังไงคะ
ก็อีกสักพักหนึ่งครับเพราะว่าต้องคุยกับทางกองทัพบกอยู่ครับกำลัง
ครับ
กำลังเจรจา
ก็เป็นโปร
เรื่อง
เลย
เจกต์พิเศษด้วย
ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับ
นะฮะ
ใช่ครับผม
แต่เพลงแรกเมื่อกี้ได้ดูแน่นอนมีแน่นอน
รวมไทยเป็นหนึ่ง มีแน่นอนครับ
มีแน่นอนครับ
ชื่อเพลงอะไรนะครับอีกทีหนึ่งครับ
เกลียดคนหลายใจครับ
จริงๆคนหลายใจครับ
เกลียดคนหลายใจครับผม ขอเสียงปรบมือให้กับบางแก้วด้วยขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะคุณค่ะคุณค่ะ
มากครับขอบคุณโยชิกิด้วยนะครับ
ไม่ น้องนิว
โอ้โหคราวนี้มาเต็มกว่าคราวที่แล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวคราวหน้ามาเต็มกว่านี้
คุณ drop กับน้องได้ยังไง
ผมอยากให้น้องผมบ้าง
ช่วงหน้าเราไทยไอเดียนะคะกับเมนูพิซซ่าพะแนงทะเลฝีมือเชฟเอค่ะ
ที่ไทยจะต้องแตกร้าว จะขอทุ่มเทพลัง ด้วยเกียรติชายชาติทหาร แม้จะต้องแลกด้วยวิญญาณก็พร้อมรักษาแผ่นดินนี้